สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีกลางดึกนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารายงานความสวยความงามกันสักนิดหนึ่ง ผู้คนทั้งหลายที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่เป็นฝ่ายที่สนับสนุนพระราชินี หรือเป็นฝ่ายที่สนับสนุนทางเจ้าคุณพระหรือแม้กระทั่งองค์โสม หรือว่ายุวธิดา หรือว่าทางศรีรัตน์สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ทุกฝ่ายเลยนะคะ เพราะเราก็ยินดีที่จะเปิดกว้างรับทุกความเห็นเลย ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า เรามาดูถึงความเคลื่อนไหวณวันนี้นะคะ อันนี้เป็นในเพจของน้ำเงินเข้ม เขาลงข่าวเอาไว้ว่าวันนี้นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ไปทอดพระเนตรการแสดงสเก็ตน้ำแข็งรอบเยาวชน ในเรื่องของ Swan Lake on Ice นะคะ โดยคณะของ The Imperial Ice Star จากสหราชอาณาจักร อันเป็นการแสดงในโครงการเพื่อเยาวชน ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพ ในครั้งที่ ยี่สิบหก ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร เมื่อเสด็จเข้าไปในหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย พระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูล กรรมการผู้มีอำนาจและประธาน เจ้าหน้าที่สายงานสังคมและสิ่งแวดล้อม บริษัท G Steel จำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าถวายสูจิบัตร หลังจากนั้นประธานคณะกรรมการจัดงาน กราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดการแสดง จากนั้นก็ทอดพระเนตรการแสดงสเก็ตน้ำแข็งรอบเยาวชน และเมื่อจบการแสดงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักแสดง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานช่อดอกไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ เมื่อสมควรแก่เวลาจึงเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ การแสดงสเก็ตน้ำแข็งในเรื่อง Swan Lake on Ice จากสหราชอาณาจักรเป็นการนำการแสดงบัลเล่ต์ที่ได้รับความนิยมมาปรับเป็นการแสดงบนลานสเก็ตน้ำแข็ง โดยมีนักสเก็ตน้ำแข็งที่ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติมาแล้วหลายรางวัลมาร่วมในการแสดงของคณะนี้ด้วย เป็นคณะบัลเล่ต์ที่แสดงบนลานน้ำแข็งชั้นนำของโลก ที่หวนคืนสู่เวทีของงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติ กรุงเทพมหานครในครั้งที่ ยี่สิบหก อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง โดยคุณเอกสิทธิ์ปิยะแสงทอง ได้กล่าวว่าเป็นความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียว ที่มีโอกาสได้รับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสทอดพระเนตรการแสดงสเก็ตน้ำแข็งรอบเยาวชน Swan Lake on Ice พระองค์ท่านประทับกับเด็กๆที่เข้าชมการแสดงอย่างใกล้ชิด ด้วยพระจริยวัตรที่สง่างาม โดยอาจารย์นิธิมาเป็นแม่งานหลักในการประสานงานในครั้งนี้ ได้ร่วมกันแบ่งปันโอกาสให้นักเรียนจากโรงเรียนสพฐ ที่มีความสนใจทางด้านการแสดงทางด้านนี้ จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบ คน เข้าร่วมชมการแสดงโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างถึงแรงบันดาลใจและการนำไปต่อยอดตามความสนใจในอนาคต นักเรียนที่มานั้นมีความหลากหลายทั้งนักเรียนปกติและที่มีความต้องการพิเศษ ตลอดทั้งงานได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ๆจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานอาหารกลางวันแก่เด็กๆ และคุณครูที่มาเข้าชมการแสดงด้วย โดยในการนี้ในหลวงและพระราชินีพระราชทานเลี้ยงอาหารเยาวชน และทรงเปิดโอกาสให้เข้าชมการแสดงโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงให้ความสำคัญและทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ต่อการพัฒนาของเด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการ ในการนี้ทรงเปิดโอกาสให้เข้าชมการแสดงโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย และยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่เยาวชนที่เข้าร่วมชมการแสดง ยังนำความปลาบปลื้มปิติมาแก่เยาวชนที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างหาที่สุดไม่ได้ งามสมบรมราชินีสำหรับการแต่งกายในวันนี้ของพระราชินีก็เรียกได้ว่าได้รับคำชื่นชมจากบรรดาแฟนคลับที่สนับสนุนพระราชินีสุทิดา เพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไร ได้รับฟังข่าวสารนี้แล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ